เพลงประกอบละครเรื่องลิเกหมอลำ พร้อมด้วย พระเอกที่ชอบ ตกเป็นข่าว พระเอกน้องเอ็ดเพชรดารา เสียงปรบมือครับพี่น้อง เจ้าของผลงานเพลงคนของใจ
ดีจ้ะ
พร้อมด้วยพระเอกที่น่าติดตามขวามือด้านโน้นพระเอกน้องตัว เสียงต้อนรับของดาวตลกใหญ่แล้ว มาแล้วน้องเต๋าน้องบาส สามพระเอกสองดาวตลก จ้า จ้า ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ วัดกอกใหญ่ด้วยนะครับอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมให้ศรรามน้ำเพชรมาแสดงในคืนวันนี้ สาม พระเอกสองดาวตลก ที่พี่น้องชื่นชอบ ถ้าศิลปินฝ่ายชายด้านหน้าเวที
ลง นั่งด้วย
เกิดมาเป็นชาย รับใช้ ชาติ
ไปก่อนไม่ว่า
ชื่อเสียงเด่นชัด สมชาย เฝ้า องค์ราชา รับใช้ จนหมู่เพื่อนชายอิจฉา มินทา ก็ชายมือเชน ที่รู้เช่น ทุกชั้น ไอเรื่อง ช้างรบ ก็เชี่ยวชาญปราบทองเร็วชันชั่วช้า ผมรามิลที่ มินทา ทหารกล้า เชิงเก่า ยังมี อีกหนึ่ง สายเลือดเรา นั่นคือ น้องสาวต้องสา เมื่อเกิดเป็นหนุ่ม ก็เริ่มขนองแอบ รักนวลน้องแนบสนิท ความรักปักใจ ไม่พบจิตแอบรักแค่อาทิตยา ทหารคนซื่อถือสัตย์ ผู้รักในศาสตร์สัตย์ซื่อ ไม่เคยคิดสู่ ดังกระสือ เดินความสัตย์ซื่อ รักษา ครูท่านสอนสั่ง ฟังซ้ำอย่าคิดเลวทราม ทั้งสิ้น บริสุทธิ์สดใส ให้ถือศีล คนชั่วต้องสิ้น เลิกสร้าง วันพระตรุษศาสตร์ ทั้งสิ้น เข้าวัดถือศีล สรรเสริญเชื่อคำพ่อสอน แม่สั่ง ความดีสรรสร้าง รักษา คำพ่อแม่เหมือนแสง แข็งดังเสา จึงไม่ ซบเซา สร้างสาง พวกเราทุกคน คือทหารเสือ ขององค์กษัตริย์เดมังยี ตัวเรานั้นเปรียบเสมือนพระกรข้างซ้าย
ส่วนข้าพเจ้ามินทาเปรียบเสมือนพระกรข้างขวา
ส่วนเราก็เปรียบเสมือนขาขวา
เราเหมือนหนึ่ง
คือ
กูนี่เป็นถึง ไอ้นั่นเจ้า
เฮ้ย พูดให้มันดีๆอะไร
อะไรล่ะ
ทะลึ่งหรือเปล่า
ไม่ทะลึ่ง เป็นถึง หัว
เฮ้ย
ใจเจ้า
อ๋อ
มันจะขาดไม่ได้ มันขาดไม่ได้เลย
แล้วจะพูดให้มันติดขัดทำไมทำให้คิดลึกไปอีก
เดี๋ยวเราคิดดิเดี๋ยวคิดก็ทะลึ่งแต่ห่า
โน่ไปรับรางวัลก่อนไป
ถ้าอย่างนั้นก็สำคัญจริงๆคนเราไม่มีหัวใจก็อยู่ไม่ได้
ถูกต้องเพื่อน
เออ
ไม่ว่าเกิดศึกสงคราม แผ่นดินพม่าเหนือไม่เคยพ่ายแพ้กับใคร เพราะมีพวกเราทหารเสือของกษัตริย์เดมังยี
ขอบคุณครับขอเวลานิดหนึ่งครับเอาใครให้รางวัลศิลปินฉากนี้ด้านหน้าเวทีครับ
นะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณ บอสน็อตนะครับ
ขอบคุณนะครับบอสใหญ่นะครับเจ้าของลอตเตอรี่พันครับมอบรางวัลให้กับพระเอกศรรามของเรานะครับ
ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับใครอยากเป็นเศรษฐีนะครับต้องลอตเตอรี่พลัสนะครับ
ใช่ใช่ใช่นะครับขอบคุณนะครับ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อยากจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ อะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะครับบอสใหญ่มาเองเลยนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อยากให้มาบ่อยๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับอ้าวรางวัลนะครับของใครดูด้วยครับด้านหน้าเวที
ขอบคุณครับ
เอาของน้องตัวมีไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวดูก่อน
ไม่น่าจะมีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับบอกรางวัลให้กับเพลง
ครับ
ราม
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยว ถ่ายรูปนะครับ ตอนแรกเราถ่ายได้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าการแสดงจะได้ไม่ล่าช้านะครับ
ฝากไปด้วยนะครับผลงานเพลงของพระเอกศรรามครับเพลงพวงมาลัยนะครับ
เฮ้ย มึงน่าจะออกมาซะตั้งนานแล้วกูนั่งเหงาอยู่คนเดียวเนี่ย
แต่กูออกมานั่งเป็นเพื่อนกูเห็นมึงนั่งอยู่คนเดียวไง
กูนั่งเหงามากเลยมึงน่าจะออกมาตั้งนานแล้วนะ
ก็แม่มึงก็บอมบางอะโดนฝนไม่ได้ตัว มา
โน่นเบล
ตรงนี้มี ควันขึ้น
อย่าเพิ่งเข้ามานะครับมีไฟควันขึ้นแป๊บนึงนะครับดับไฟเราหน้าข้างหน้าของเวทีก่อน ระวังโอเคแล้วก็ขอทีมงานคาวบอยด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นไง ด้านหน้าลุมกันเป็นแจกวัตถุมงคล
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับวันพรุ่งนี้นะครับฝากติดตามรายการ ร้องข้ามกำแพงไว้ด้วยนะครับทางช่อง Workpoint นะครับเวลา สองทุ่มห้า นาทีนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ตัว
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ฝากลอตเตอรี่พลัสด้วยนะครับใครอยากเป็นเศรษฐีนะครับ ครูอ้ำลอตเตอรี่พลัสนะครับ
แม่บอกไม่เป็นไรขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมีรางวัล
รามของเราก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับพี่น้องอยากเป็นเศรษฐี ออกไปที่บูธได้เลยครับตอนนี้
วันจากคุณแม่วนิดาด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้มีแสดงที่ไหนต่อลุงป๊อป
พรุ่งนี้ที่นครปฐมครับนครปฐมนะครับทีนี้ครับพี่น้องครับขอฝากติดตามด้วยตอนนี้พี่น้องชาว จังหวัดนครปฐมก็ชมไลฟ์สดอยู่นะครับคืนวันพรุ่งนี้พบกันแน่นอนนะครับกับทีมงาน พี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยนะครับก็ ชมไลฟ์สดอยู่นะครับวันที่ 12 พบกัน และพี่น้องชาวลาดยาวนะครับนครสวรรค์วันที่ 13 พบกันและก็จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วิเชียรบุรีก็พบกันนะครับวันที่ 14-15 ไปเพชรบุรีครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับ
หน้าฝนด้วยนะครับช่วงนี้
ครับ สำหรับโคมไฟนะครับซ้ายขวาด้านหน้าเวทีเหล็กอย่าไปจับไปถูกครับ เพราะสถานที่มันชื้นไฟอาจจะลงกาวได้นะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวตอนเลิกถ่ายได้ครับถ้าท่านยังไม่กลับนะครับ
ระวังโครงเหล็กกันด้วยนะครับผม
ก็ขอบคุณนะครับกำลังใจจากแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ต่างประเทศด้วยนะครับที่ส่งกำลังใจแล้วก็ Support พวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับศิลปินทุกๆคนเลยนะครับบอกเลยว่ากำลังใจนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านรักและก็เมตตาพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรแบบนี้นะครับตลอดไปนะครับ
ครับผม
ขอให้เฮงรวยทุกท่านเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะเจ้าภาพด้วยนะครับทุกๆงานนะครับที่จ้างพวกเราไปแสดงนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับระวังเราเด็กด้วยนะครับ
ขอบคุณใจที่โดยโปรยปลายมาอีกแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอเวลากันนิดหนึ่งครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เจี๊ยบ คุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบมาช่วยเจ้าของนะ
นี่เราเล่นกันที่ น้ำตกวังตะไคร้ใช่ไหมเบล
ไม่ใช่
ใช่ฝนมันตก
ฝนมันตกฝนมันตก
หัวหน้า วันนี้ซื้อนกพัดให้หัวหน้าหยิบให้เชื่อไหม
เป็นไงถูก5 ใบ
ไม่เฉียวสักตัวเลย
เลือกให้มันดีสิก็มาซื้อช้าซื้อวันออกคนเขาซื้อ